กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าโอ้โห ได้เลิกได้ย่ามกินแล้วบาดนี้ มาม่า เคยกินแล้วพี่น้องเทื่อนึงมีพี่เพิ่นส่งมาให้กิน รอบนี้พิงซื้อมาเลย มาอ่ะนี่ ลวกแล้วเทบึม เทบึมบัม อืมเทแบบบึมบัม นี่สองกระปุกนะจ๊ะ ไอ้ที่มีขาวๆนี่คือเป็นเส้นมาม่าที่พิงลวกให้แก้มเลย แก้มกินเป็นมาม่าไทย มาม่าไอ้เผ็ด ไทย รอบที่แล้วนั้น ยังบ่ทันลึกซึ้งปานใด รอบนี้เทลงไปเลย
ลูกแตกเนาะ
อืม โอ้ยลืมเอาทิชชู่มาว่ะ อืมกลิ่นหอมงามากบอกเลย สองซองน้ำซอส น้ำซอสแบบหอมงามาก อ่ะลงให้เบิด คลุกเลยเด้อพี่น้องบาดเนี่ย โอ้ยลืมมาซ่อนมา สีสัน
เอา ไม่ใจอยู่บ่
<laughs> พยายามอยู่ มาชิมดิโอ้ยเฮีย สรุปมันเห็น เอาซบถือซ่อนมาเด้อกับทิชชู่
ใส่กูซะผิงใส่กูซะใส่กูซะใส่ออกซื้อ ชิปเปอร์เทลอะไรพี่อะไรนะนะ อะไรพี่อะไรนะที่มันพูดกับ
Pepper tail please มามา
บัดนี้เขาเสือไปหาข้อไม่อยากเสือไปหาข้อบ่
บัวมาดีๆ อันนี้ซ่อน
เอามันคือ ออนยอเต็มเลย
สองกระปุก
อุ้ยเสื้อคู่
เอาแกมทิม เปิดเปิดงานเลยพิงแกะไข่กัน ไข่เหลือมาจาก ร้านพี่น้อง ไปไหน
บ่แซ่บ
<laughs>
บ่แซ่บซ้ำมะนาวมากิน
แกะไข่ไปได้กิน
เผ็ดจืดอ่ะ
เอ็ดจืดป่ะ
ก็ต้องใส่น้ำปลา
ไข่ทรงเครื่องพี่น้องอัน ขายบ่หมดอยู่ร้านก็เลยเอามากิน แก้เผ็ด แบบ รอบที่แล้วนั่น ย่านแต่เผ็ดแต่ว่าบ่ได้รู้รสชาติแบบที่แท้จริง กินไข่เข้าไปก่อน อืมหอม
อืมปากแดงแดง
กินง่าแบบใหม่ๆนั่นแหละ
เพชรจืดบ่
เผ็ด อืม เผ็ดเผ็ดมันมันจืดจืด
เนาะ อันคนจังหันเป็นนอกกับแสบไฟเด้
อืม อืม เผ็ดอยู่ อืม สองปองร้อยหนึ่ง
เอาให้กรอบ
อืม แต่ว่ามาเกาหลีแซ่บกว่า
แมน
เนาะ
มาเกาหลีแซ่บกว่า
โอ้เผ็ด อืมไข่บนเลย
คือถามมันเข้มมันจะบอกเผ็ดว่า
หืม
คือถามมันเข้มแล้วมันจะเลยแต่มันเข้มเหมือน
ก้อนเผ็ดมันดีดอกมันบ่
อืม
ทางมีรสชาติ
แมนเพราะว่ามันเอาเผ็ดโดด
โอ้ เริ่มชา
เผ็ดบ่ทั่ว
เริ่มชาเริ่มชา
อืม หน้าใหม่บอกว่า
ง่าคิ้วๆเนาะ
อืม
ขึ้นไม่มอ เอามากินนะ น้ำ
อืมกินงาใหม่แฮะ หรือว่ามันเป็น signature ของเขาหรือว่ามันเป็นแบบของเขา
คอยสิบ่กินน้ำเด้อ
เออกินแล้วมันเผ็ด
ที่กินรอบเดียวอืมเห็นแล้วมึง มันเผ็ดแบบซ่าไหม
กินง่าแบบ โอลงวันในปากแบบปุ้ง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 อ่ะ
แบบจี๊ดๆอะไรน่ะ
อืม ตัวเองมันเป็นกลิ่นชาโคหรือเปล่า คนมองไห้คนมองไห้ เผ็ดแบบว้าว
อืม โอ้ตาย เผ็ดแบบทรมาน อืม มันบาดคอลงไปเลย อู้ สุดยอด
วู้ฮู้บ่
อู้หู สุดยอด น้ำลายน้ำตาแตก น้ำตาคนแตกอีหลีพี่น้อง
เผ็ดแล้วขั้นหู เผ็ดบ่แซ่บ มันบ่คือเกาหลีดอก
อู้น้ำตาแตก โอ้ จีจัด
แสบท้องเลย
แสบปากแสบคอเลยตอนนี้ มันบาดแห้ง โอ้น้ำตาก็แตก
กินไข่ ไอ้กินน้ำมันยังเผ็ดเพิ่น แล้วสักพักนึงก็เศร้า
ตะกี้ถ้ากินเผ็ดหลายค่ะแจเกลือ อยู่บ้านเฮาเขาให้แจเกลือ รับรู้รสชาติที่แท้จริงแล้วบัดนี้
เป็นหยังรอบนั้นเป็นหยังคือว่าบ่ฮู้รสชาติ
รอบนั้นเฮากินไปนำก็มีนมไปนำมันก็เลยแบบ ตัดกันไปตัดกันมาแหม
รอบนี้ก็
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
รอบนี้ก็กินไข่
อ๋อ